สวัสดีครับวันนี้ thaicarpenter.com จะมานำเสนอการลับดอกสว่านนะครับซึ่งปกติเนี่ยดอกสว่านที่ใช้สำหรับทั่วไปสำหรับงานไม้เรานี่ก็จะมีพวกร่วมกับโลหะก็มีนะครับหรือไม่ก็จะเป็นลักษณะงานไม้โดยตรงก็จะเป็นการลับเป็นหัวเกสรอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้ก็คือจะเป็นการลับหัวเกสรส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าดอกใบพายหรือว่าดอกมือพระลักษณะก็จะเป็นดอกแบนๆซึ่งสามารถเจาะได้หลายไซส์มันจะ ช่วยในการเจาะใบเจาะรูใหญ่ๆได้นะครับผมส่วนที่เหลือนี่ดอกลักษณะนี้คงคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ซึ่งหัวจิกนี้จะเป็นลักษณะการเจาะลงบนเนื้อเหล็กเนื้อโลหะ ปกติเนี่ยดอกสว่านเห็นไหมครับจะมีมุมที่เป็นมุมที่จิกลงบนเนื้อไม้นี่เขาเรียกว่ามุมจิกแหลมๆนี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้เรียกว่ามุมจิกเราจะต้องรับตรงนี้มุมตรงนี้ให้มีความคมนะครับ นี่เนี่ยตรงนี้ฮะ ให้มีความคมอยู่ พอหลังจากนั้นหลังหลังจากมุมจิกตรงนี้ เขาเรียกมุมหลบนะครับผมมุมหลบคือมุมที่ ลดการเสียดสีเป็นมุมที่ เราต้องรับเปิดออกนะครับผมตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือรับเปิดขึ้นมานะครับมุมหลบปกติ โดยประมาณก็ประมาณสิบห้าองศานะครับเชิดหมายถึงว่าเชิดขึ้นมาข้างบนนี้เห็นไหมครับ เพราะรับตรงๆเข้าไปนี่คือมุมหลบจะเป็นศูนย์ถูกไหมครับแล้วก็ ตรงนี้ผมมีจิ๊กจิ๊กปรับได้ ตรงนี้ ปรับองศาได้ตรงนี้ก็ขึ้นมา แหงนหน้าขึ้นมาสัก สิบห้าองศาโดยประมาณอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เวลาแทงเข้าไปตรงนี้ฮะให้ให้แนวเก่าเนี่ย แนวนี้นะครับแนวเนี้ยขนานขนานไปกับ ข้างของหินเจียเห็นไหมตัวนี้กับตัวนี้ขนานกัน นะครับแล้วก็เชิดเชิดหัวขึ้นมาเล็กน้อยตามตามตัวนี้ ดูนะครับ นะครับเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็สลับ สลับมาอีกข้าง จุ่มจุ่มน้ำมาบ้างนะครับเพราะว่าความร้อนจะทำให้ ความคมของ เหล็กเนี่ยเกิดการ เรียกว่า ร้อนแล้วก็ปล่อยให้เย็นตัวอย่างช้าๆเราต้องให้เย็นตัวอย่างฉับพลันนะครับ ความร้อนไปเจอความเย็นแล้ว เหมือนเขาเรียกว่าชุบแข็งนะฮะแต่อันนี้ไม่ถึงกับขนาดชุบแข็งนะครับแล้วก็ใช้ชุบผ้าชุบน้ำนิดนึง ครับ ฮะก็จะเกิด เป็น มุมจิกขึ้นมานะครับ นี่ก็คือการลับตัว หัวเกสรนะครับผม ส่วนการลับดอกประเภทนี้นะครับ <coughs> ก็คือดอก ในกลุ่มเหมือนดอกสว่านทั่วไปนะครับผมเหมือนกันครับลักษณะมุมจิก ตรงนี้ฮะตรงนี้เห็นไหมเราต้องรับมุมจิกอย่างเงี้ยมันมันมันสึกแล้วแล้วก็รับตรงนี้ ให้มันเปิดแล้วก็ตรงนี้หลัง หลังจากมุมจิบตรงนี้เรียกว่ามุมหลบแล้วก็หลบ คือเราต้องรับลงให้มากกว่าด้านหน้าเพื่อที่เวลากินแล้วเนื้อไม้หลังหลังคมตรงนี้จะไม่ไปเบไปเบียดกับร่องถูกไหมครับ นะ นะรับสไลด์สไลด์ก็ได้ครับไม่ให้มันกินแช่อยู่กับที่ก็ได้สไลด์เพื่อที่ให้รักษาหน้าคมของ เอ่อหน้าของใบใบ หินเจียเนี่ยนะฮะให้มันเรียบเสมอก็การจี้ไปจุดใดจุดหนึ่งมันทำให้หน้าหินเจียเนี่ยเสียไป นะครับพยายามสไลด์ให้กิน เข้ากันนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ นะฮะนี่ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ทีนี้ก็มาเป็นดอกสุดท้ายก็คือดอก ใบพายหรือว่าดอกมือพระนะครับผมซึ่ง ก็คิดว่าหลายคนนิยมใช้ผมเองก็นิยมใช้ตัวนี้เห็นไหมครับก็ตรงนี้เราก็ใช้เยอะหลายไซส์ผมก็เก็บแบบนี้แล้วครับใส่กล่องง่ายๆนี่เป็นมุมเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นมุมจิก ด้านหน้านี้ก็เป็นมุมจิกเห็นไหมครับ แล้วตรงข้างหลังเราก็ลบรับให้มันเท่ลงมา อยู่สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเพราะใบมันบางนะครับรับลงมาแนวนี้ลักษณะมุมตรงนี้ ก็คือจะเป็นมุมฉากซึ่ง มุมฉากก็คือการอัดเข้าไปในร่องของตัวหินเจียตรงนี้มันก็จะง่าย แล้วก็พลิกด้านนะครับ ครับผมนี่ก็เอาใบมาเล็งๆดู ว่ามันตรงเท่ากัน นะครับสำหรับกรณีที่ท่านที่ไม่มีหินเจียตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้สว่านนะครับมายึดให้แน่นแล้วก็ ใช้คู่กับตัว หินเจียเล็กตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะดัดแปลงเป็นแท่นหินเจียใหญ่ได้อันนี้ก็เป็นเหมือนเอา power tool นะครับมาติดตั้งให้การทำงานใช้ง่ายขึ้นนะครับ
กรณีนี้นี่เราจะรับ สำหรับ การรับหัว ที่เป็นงานสำหรับเจาะ ทั่วไปนะครับ เช่นเจาะเหล็กหรือว่าเจาะโลหะก็ พอได้ลองดูแล้วก็ ไม้มาเทียบดูนะครับ การใช้ จิกตัวนี้ก็ดีอย่างตรงที่ว่าองศาก็จะเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องให้กึ่งกลาง ของดอกนะครับไม่งั้น มุมจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับแต่องศาเนี่ยเท่ากันเพราะเราใช้จิกลับนะ เราทำองศาตรงนี้ก่อนนะครับให้ ได้ ประมาณสัก เป็นมุมจิกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ องศาครับตรงนี้ เสร็จแล้วองศาเอียงที่เราจะรับตรงนี้เราจะรับเป็นดอกเกสรนะครับ หรือว่าถ้าใช้ใช้จนมัน ดอกเริ่มไม่คมแล้วเราจะรับใหม่แล้วก็เอามาเทียบดูนะครับ เทียบกับดอกเก่าดูนะครับ